9 โมงเช้าวันนี้เรามีข่าวด่วนเข้ามาแทรกค่ะ
ข่าวสมัยนี้ก็แปลกเนาะ ต้องรอเวลาด้วย
เชื่อว่าเป็นข่าวที่ทุกคนกำลังติดตามแล้วก็อยากรู้ความจริง เป็นความจริงที่ฟังแล้วแบบต้องร้องว้าวออกมาเลย
นี่มันก็9 โมงแล้วนี่
แล้วตอนเนี้ยก็ได้เวลาแล้วงั้นเราไปเริ่มฟังความจริงกันเลยดีกว่าค่ะ
คุณน้องอยากเล่นซีรีส์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้างั้นถอดเลย
ถอดเลยเหรอครับ
นี่ ไหนแกบอกว่าถ้าเกิดฉันดันแกเข้าช่องได้ แกจะไม่แบล็กเมย์ฉันไง
ผมไม่ได้ทำพี่
ถ้าแกไม่ได้ทำใครทำให้ฟัง
สวัสดีครับ ผมปั้นนะครับ คนในคลิปที่ใครหลายคนกำลังพูดถึงอยู่ตอนนี้ หลายคนอาจสงสัยแล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่าทำไมในคลิปกับในทีวีผมถึงดูต่างกันจังเลย ผมยอมรับเลยนะครับว่านั่นไม่ใช่ผม และวันนี้ผมจะเลิกเฟคครับ
เออ มันต้องอย่างนี้ดิวะ
ที่ผมทำตัวน่ารักอ่อนหวานก็เพราะว่าคิดว่าทุกคนจะชอบครับ แต่นิสัยจริงๆของผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนั่นแหละครับ ผมเป็นคนใจร้อน โมโหร้าย แต่ผมไม่เคยมีเจตนาคิดร้ายกับใครเลยนะครับ คนที่คิดร้ายกับคนอื่นก็มีแค่คนเดียวนั่นแหละครับ ก็คือพี่คูณ ซองจดหมายพวกนี้ มีรายชื่อผู้บริหาร นักการเมืองและนักธุรกิจดังๆ ที่พี่คูณพาผมไปเจอโดยบอกว่าเป็นการดูตัวเข้าช่องบ้าง ดูตัวพรีเซนเตอร์บ้าง ทั้งๆที่ความจริงแล้วมันเป็นแบบนี้ครับ มันเอาผมไปขายชั่วโมงกินข้าว โดยที่ผมไม่เคยรู้เรื่องเลย แล้วผมก็ไม่เคยได้รับเงินสักบาท จากหลักฐานที่ผมรวบรวมมาจนถึงตอนนี้ ผมเสียหายกว่า3 ล้านบาทแล้วครับ
ท่านคะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
เหตุผลที่ผมออกมาพูดผมไม่ได้มีเจตนาทำให้ครอบครัวใครมีปัญหานะครับ เพราะว่าในหัวผมคิดแต่เรื่องงาน แต่ว่าทั้งที่ผมทุ่มเทกับงานขนาดนั้นแล้วอ่ะ เขากลับบอกว่าผมไม่เหมาะกับช่องใหญ่ๆ แล้วหันไปดันเด็กอีกคนแทน เพราะว่าเด็กคนนั้นคอยดิวเด็กมหาลัยมาให้ผู้จัดการเก่าผมถึงเตียงเลยยังไงล่ะครับ จากทั้งหมดที่ผมเล่ามาจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ เพราะผมเชื่อว่าคนสมัยนี้ฉลาดกันอยู่แล้ว และถ้ามีใครหรือรู้จักใครที่ได้รับผลเสียหายจากเรื่องนี้ ผมอยากให้แสดงตัวออกมานะครับ หรือถ้ากลัวติดต่อผมมาเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนพาไปแจ้งความเอง ขอบคุณครับ